เปิด โอเค ไอ้ เกมไม่ทำงานอยู่ ตอนนี้ ไอ้บ้ายังไม่ อันนี้แหละ ไอ้ปลาไม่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 ตะตี ปลาอะ ไม่ตะตี ไปเลย ไม่รู้ว่าบ้าปลาแบบอยากเกม เฮ้ย ฮะ เออไปได้ เออไป ทางวะ เวลาวะ ปากก็ แต่งจุด ครับไหมครับ ไปยังครับยังครับขอโทษนะครับ ติดโคราชนิดหน่อยนะฮะก็เลยกลับมาตอนนี้ไปอาบน้ำนะแต่ว่า เจอวันนี้ครับเจอพี่บอสนะครับผมนะพี่บอสยังเล่นแอบเล่นก็คือยังไม่ตีมาครับได้ป่าวะ ไป ไม่แต่ตีก็คือแบบว่า ไม่ยังก็ยังแอบเล่นอยู่อะ ใช่ปะเออยังมึงอยากแอบเล่นอยู่เว้ย <laughs> ก็คือมึงแอบเล่นอยู่นะครับก็ไม่เกมอะ ไม่ได้ดูเล่นเกมอีก อะไรอะไรวะ เจ้าอีก ติดอะไรสักอย่างปลาปลานะ มึงยังเล่นเกมอยู่เว้ย ห้าหมื่น อัปเดต เออว้าวโอเค เออ เออ ตอนนี้ก็ก็ถือว่าเจอพี่บ้ามาเล่นก็เลยแบบ พี่บ้ามันยังเล่นอยู่เว้ย เมื่อกี้ผม เออบ้าอยู่นะ ว่าไม่เตรียม จุดพัง ลาลาไม่ได้อ่ะไม่ก็ ลาพี่บาส พี่บาสไม่รายการอะไรแต่ผมผมไม่แน่ใจนะ พี่บาสมัน แบบเล่นเว้ย ไอ้บ้ามันเล่นเกม แป๊บนึง ตากลมเปื่อย เออเนาะเนาะ ตากลมเปื่อย เอ่ออะไรอีกอ่ะ เอ่อ ไปไป บ้านบางอยู่ก่อนนู้นนะนะไอ้บ้านไอ้บ้านบางอยู่ก่อน อะไร อ่าฮะ เบื่อเว้ย ใช่ยัง อะไร แต่ว่ามันยังอยู่ป่ะ เดี๋ยวก็กักก็กักขอไปด้วยนะครับ กักก็กัก วิ ดูสามกันเลยเหรอ อะ ถ้าเป็นผม ได้เข้าห้องรุ้ง ใช่ครับใช่ใช่ อ่ะอันนั้นใช่ครับใช่ บางครั้งก็เออก็มีบ้านนะกับบางครั้งก็ด่าบ้าน เออไม่รู้ไปว่าเป็นไรอะแบบ ด่าทำไมแบบเออ ด่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออนะ อ่ะ ไอ้บ้ามันยังอยู่ละไอ้เจ้ามัน ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้บ้าปะเนี่ย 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 เอ้ยเอาดีไอ้บ้าอะ ไอ้บ้า ถ้าสมัครถ้าถ้าสมัครปีปีปีอากาศแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดอะไรถ้าถ้าอยากได้เจ็ดวีนะครับก็นะเจ็ดวีนะครับประมาณ พันหนึ่งอ่ะเออเออแพงมากเลยนะครับเฮ้ย กระสุนกระสุน ไอ้บ้าไม่ได้ไอ้เหี้ยบ้าไม่ได้ อุ้ยไอ้บ้า เออเดี๋ยวปิดกล่อง เอ้ยไอ้บ้าไม่ไอ้บ้ามันลอยไปแล้วป่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่ไอ้บ้าป่ะใช่ป่ะ อุ้ย อุ้ย ไม่นะเลิกผ่านแล้วป่ะมันนึง เอสอกเอสอกเอสอกเฮียเฮียเฮียแต่หนึ่งหนึ่งพันบาทไม่ก็ เออ เอ้ยไอ้บ้าเอาเกมแล้วป่ะเอ้ยมาวะมาวะไอ้บ้าเกมเอาเกมละไอ้เกมมา ไอ้บ้าอยู่ไหนวะผมอยู่ห้องเดวีนะ เวลาไอ้บ้ามันจัดตัวบ้าจะเล่นเกมเลยที่เออ แบบ เออยังไม่ยังไม่เข้าเกมอ่ะเป็นไร ตาย อะไรอ่ะไอ้บ้าหายเอออะไรเนี่ย อะไร อุ้ย อ๋อ ไอ้บ้ามันกำลังสร้างเกมดูดิ เนี่ยไอ้บ้ากำลังสร้างเกม ข้ามแบบอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เฮ้ย เป็นสงครามเป็นสงคราม เป็นสงครามปะ เออ อะไร เออ ปลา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 ไม่รู้ครับเตรียม อ่าโอเค เนี่ย อ่ะเห็นว่ามันทำลายทำกำลังทำลายอ่ะ ครับ เออไอ้บ้ากำลังสร้างเจมาไอ้สร้างแบบไม่ได้สร้างเจมา ไปด้วย เอ่อ ยังไงดีอ่ะกลับมาแล้ว อย่าเนี่ยแอบหลังหลัง อ่าอยู่บนข้ามแบบด้วย มัน รู้ไหมว่าไอ้บ้ามันกำลังข้ามแบบไปละ แต่ที่ว่านั้นแหละไปกราบคนอื่นมา ครับตอนนี้ผมอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ ที่นี่ก็ไม่มี แต่ว่าแบบนางนางอะไรวะ หน้ามหามหาลัยอ่ะเออนั่นแหละมัน เออมีอะไรอยู่นะ ไปเยอะ ได้เลยแบบว่า ถ้าเพื่อนอยากสนใจอยากสมัคร ก็ แนะนำให้เป็นพันหนึ่งนะอาเรื่อง ปลาห้าเจ็ดห้าสิบ ตัวที่ ไม่ถึงนะ ตั้งแต่แบบต่อเดือนต่อเดือน ห้าสิบ ต่อเดือนก่อนเดือนนี่ไม่ไหวเลย ไปก่อนเลยพันหนึ่งอ่ะ ตักมาไม่ทำนาน